เริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายหน้าห้องเก่าของเธอ และพบว่าหญิงคนนั้นชื่อมิน เป็นนักศึกษาที่เคยพักอยู่ในห้องนั้นเมื่อหลายปีก่อน เธอถูกแฟนเก่าของเธอฆ่าตายหน้าประตูห้อง เพราะจับได้ว่าเขานอกใจและต้องการจะเลิก แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ก่อนที่มินจะถูกฆ่า เธอเองก็เคยบอกกับเพื่อนว่าได้ยินเสียงเคาะประตูปริศนา แก้วเริ่มรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาทันที หรือว่าคนที่เคาะประตูห้องของมินเมื่อก่อน จะเป็นเธอในตอนนี้ เธอไม่อยากจะเชื่อ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเริ่มเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ในคืนนั้นเอง ขณะที่เธอกำลังเก็บของเพื่อเตรียมย้ายออกจากห้องใหม่ เธอได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อก คราวนี้มันไม่ได้มา จากประตูห้อง แต่มัน ดังมาจากภายในห้องของเธอเอง เธอค่อยๆหันไปมอง ที่ตู้เสื้อผ้ามีรอยมือเปื้อนเลือด